สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่าน พี่พี่น้องๆ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะพอดี ลูกเขยว่างวันหยุด เลยมาช่วยตัดหญ้า อันนี้ข้างหน้านะคะนี่กำลังจะเลิก กำลังจะเลิกแล้วกำลังเหลือแค่แค่ข้างหน้าอีกแค่ สองหย่อม ก็ จะ กลับแล้วนะคะลูกเขยไม่ไหวเด็กเด็กร้องไห้จะกลับบ้าน แล้วอันนี้ ก็จะอัปเดตให้ดูนะคะว่าวันนี้ จะอัปเดตให้ดูนะคะว่าวันนี้ค่ะ เอ่อปุ๊มาช่วยนะคะ ถางใช้เครื่องตัดหญ้าช่วยกับคุณช่างมนนะคะ ช่วยกับช่างมนหรือคุณมนพิเศษนะคะ ช่วยกัน ได้แค่ไหนค่ะดูนะคะ เนี่ยค่ะเราเวิร์กนั้น ที่หยุดเพราะว่าข้างล่างอะค่ะมันเป็นกิ่งไม้ใหญ่ๆไม่เครื่องตัดหญ้าไม่สามารถจะตัดได้นะคะมันก็เดี๋ยวใบพัดจะหัก ใบมีดจะหักซะ อันนี้ก็มาด้านในครัวเอ่อด้านหลังที่จะเดินไปด้านหลังอะค่ะทางเข้าครัว ก็ได้เปิดได้นิดหน่อยนะคะ เปิดไปนิดหน่อยแล้ว พอ พอได้เตียนเตียนไปบ้างนะคะ โล่งๆไปบ้าง แล้วก็ วันนี้มาก็ ลูกเขยมาช่วย เอ่อเราก็ต้อง ถอนหญ้า ถอนหญ้านะคะ เล็กๆน้อยๆ ในต้น หญ้าจะขึ้นแซมลงไปในกระถางต้นไม้ก็ต้องดึงออกให้หมดนะคะไม่งั้นมันก็จะแย่งอาหารต้นไม้กินแล้วต้นไม้ก็ไม่โตนะคะ ตอนนี้ก็ ถอนมา เนี่ยค่ะก็ถอน เคลียร์เคลียร์เป็นมุมๆ เคลียร์เป็นจุดๆนะคะ เนี่ยค่ะก็เคลียร์ ตรงนี้ก็หยุดไว้ก่อนนะคะเบรกแล้วก็ไปเอา เจอต้นกระท่อม รากลอย ก็ต้องรีบ เอาต้นต้นกระท่อมนะคะรีบเอาต้นกระท่อม ไปเปลี่ยน กระถางใหม่ ย้ายกระถางต้นกระท่อม รากลอยไม่งั้นตายแน่ก็เลยเอามาเปลี่ยน ใหม่นะคะย้ายใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม ให้ ต้นไม้เติบโตได้นะคะอันนี้ก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆก็คือไม่มีอะไรค่ะช่วงนี้ข้างในนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มีแต่เด็กสองคน มีแต่เด็กสองคนที่ แม่ติดโควิดเอามาฝากเลี้ยงแล้วก็ถกเถียงกันไม่ยอมเลิก คุยกันดีๆนะครับ ครับ แล้วก็ อันนี้ตอนนี้นะคะ ก็เย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วก็เดี๋ยว เด็กจะดูโดนยุงกัดนะคะยุงเยอะมาก ยุงตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวเล็กก็ดำมาก ตัวใหญ่ก็โอ้โหดำ เมี่ยม กัดเจ็บกัดแสบ ตรงนี้เราก็ ปล่อย ยังดีอยู่นะคะเพราะเอาดินออกปุ๊บต้นไม้ก็จะขึ้น ช้าลงน้อยลง ตรงไหนที่ถมดินยังไม่หมดก็เริ่มขึ้นกระหล่อมกระแหลมแต่ถอนไม่ยากค่ะถอนง่าย มันไม่มีรากมาก ก็อัปเดตให้ดูนะคะตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะอัปเดตให้ดู ขอ จบคลิปนะคะ ไปด้วย เช่นเดิมค่ะชอบ ตะวันลับฟ้า สวัสดีนะคะ